อ่ะเรียกค่ะถามถึงนี่ค่ะแบรนด์แอร์ของ
ครับ
LG ค่ะเป็นไงคะวันนี้
ครับผมวันนี้ก็เป็นงาน press นะครับผมแบบว่าเปิดตัวแล้วก็เชิญพี่ๆสื่อมวลชนนะครับให้มา งานเปิดตัว brand ambassador แล้วก็ตัว LG ที่มีครบทุกรูปแบบทั้งเป็นแบบที่ใช้สำหรับบ้าน ง่ายๆนะบ้านออฟฟิศหรือว่าเป็นโรงงานอุตสาหกรรมก็มีทุกรูปแบบแล้วก็พี่เวียร์ก็ เปิดตัวว่าเป็น brand ambassador คนล่าสุดของ Air LG นะครับ วันนี้งานเรามีช่วงนี้แล้วก็จะมีงานเลี้ยงช่วงเย็นซึ่งเป็นงานปิดแล้วก็จะอยู่กันทั้งวัน
ค่ะ
ได้ครับผมแล้วก็
เป็นไงคะได้มาเป็นครอบครัว LG
ดีใจครับเพราะจริงๆ ผมชอบในนวัตกรรมแล้วก็เทคโนโลยีที่ LG นำมาปรับใช้เพื่อสุขภาพของผู้บริโภคซึ่งมันสำคัญมากกับยุคปัจจุบันอะไรเงี้ยแล้วผมเป็นคนที่ ส่วนใหญ่จะใช้เวลาประมาณแบบว่า 80% อยู่นอกบ้านอะไรเงี้ยแล้วเวลาเรากลับบ้านมาก็อยากที่จะแบบ ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นเนี่ย การพักผ่อนอย่างเต็มที่คือการที่เราได้ อยู่กับอากาศที่บริสุทธิ์ซึ่ง LG ก็ตอบโจทย์ตรงนี้ด้วยนวัตกรรมแล้วก็เทคโนโลยีที่นำเข้ามาอยู่ใน แอร์นะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกำจัด ฝุ่น PM หรือแม้แต่การUV Nano ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นการแบบว่าฆ่าเชื้อแบคทีเรียซึ่ง มันอาจจะอยู่ในเครื่องปรับอากาศ เราก็รู้สึกว่าพอเรารู้สึกว่าเราเปิดแอร์กลับบ้านมาแล้วแบบได้อากาศที่บริสุทธิ์ มันก็เป็นการพักผ่อนที่มันแบบเต็มที่ที่สุดเป็นการพักผ่อนที่เรียกว่า สมบูรณ์แบบครับผม
เรียกว่าตัวเดียวครบ
ตัวเดียวตัวเดียวครบ ตัวเดียวครบครับผมแต่มีให้เลือกหลายแบบนะครับแล้วแต่ว่า ชอบแบบไหนซึ่งล่าสุดก็มีเป็น Art Cool ซึ่งเป็นการออกแบบให้เข้ากับวัยรุ่นหรือว่าคนที่อยากจะตกแต่งบ้านแล้วแบบอาจจะไม่อยากจะมีตัวแอร์ที่เป็นสีขาวอยากจะมีสีดำเท่ๆหรือสี เขียวแบบว่าที่แบบว่าบางคนแบบว่า อาจจะชอบแล้วแต่เราอะไรเงี้ยซึ่งทาง LG ก็ทำให้ทุกรูปแบบแล้วครับ
อืมอ่ะฝากแล้วกันค่ะใครที่สนใจอยากมา
ครับใครที่สนใจ ใครที่รักสุขภาพนะครับอยากจะมีแอร์ดีๆไว้ที่บ้านอยากจะเป็นครอบครัวเดียวกับ LG อยากจะสุขภาพดีเหมือนพี่เวียร์อยากจะแบบว่ามีอากาศสดชื่นได้พักผ่อนเต็มที่ก็มาเป็นครอบครัว LG ด้วยกันครับ
อ่ะ เข้าเรื่องนะคะเมื่อวานไม่ได้ไปอะค่ะ
ครับ
อ่ะกับข้าว
จริงๆพูดไปหมดแล้วก็เลยไม่รู้จะพูดอะไร ครับ
วาเลนไทน์นี้ก็ไม่เหงาแล้วเนาะพี่เวียร์เนาะ
วาเลนไทน์นี้เหงาไหมอะครับก็ปกติ ทุกๆวันก็เป็นวันที่ดีอยู่แล้วเราไม่ได้เจาะจงว่า วันสำคัญมีอะไรบ้างซึ่งเราก็จะพยายามแบบ ทำให้ทุกวันที่เราแบบว่ายังมีชีวิต ก็เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยเราก็อยาก จะมีความสุขอยากจะมอบความสุขอยากจะส่งต่อความสุขเราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ค่อยเครียดครับผม
อ่า อืม แล้วตอนนี้ happy
happy ครับ happy ดี
พี่เวียอย่างก่อนหน้านี้เหมือนทางร้านอาหารที่พี่เวียไปรับประทานเขาก็โพสต์ เหมือน
อันนี้ไม่ทราบดีกว่า ไม่พาดพิงคนอื่นขอบคุณครับ
พี่เวียไออย่างเมื่อวานข่าวมันออกไปแล้วแล้ว ทางเขาด้วย
ไม่ได้ดูไม่ได้ดู ไม่ได้แบบว่าดู feedback อะไรเงี้ยครับ ก็ขอบคุณ พี่ๆที่มาเมื่อวานอะไรเงี้ยที่แบบ ที่มาแบบว่าอัปเดตชีวิตกัน
จริงๆเวียพี่เวียกดดัน <laughs> จริงๆกดดันมากกับการไปไหนมาไหนแล้วคนจะจับจ้อง
คนจับตามองมากขึ้นตอนนี้
เมื่อวานก็พูดไปแล้วก็บอกว่า เราก็ใช้ชีวิตปกติ
อ่า
ใช่ครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบว่า คือเราไม่ได้ทำอะไรผิดเนาะไม่ต้องทำอะไรหลบๆซ่อนๆอะไรเงี้ยแล้วก็ใช้ชีวิตปกติ อย่างที่ทุกคนเห็นอะไรเงี้ยครับ
ด้วยความที่เขาแบบเป็นสาวนอกวงการพี่เวียก็เลยอยากให้พื้นที่ส่วนตัวเขาใช่ไหม
จริงๆมันเป็นจริงๆไม่จำเป็นว่าเป็นนอกหรือในนะครับ
ค่ะ
ทุกคนก็จะต้องมีพื้นที่ของตัวเองคงไม่มีใครอยากให้ผมไปวุ่นวายชีวิตอยู่แล้วใช่ไหมครับ ซึ่งผมก็จะไม่เข้าไปทำในสิ่งที่ ผมไม่อยากให้ใครมาทำกับเราอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็มองว่า ตัวเราเองเป็นคนที่อยู่ในที่สว่าง เราพร้อมที่จะให้คนเข้ามาพูดคุยกับเราเพราะว่าเราคือคนของประชาชนอะไรเงี้ยครับแต่ว่ากับบางคน เราก็ควรจะให้พื้นที่ส่วนตัวเพราะว่า จริงๆเขาอาจจะ งงๆไม่รู้ว่าสังคมพวกเราเป็นแบบไหนเราก็ควรจะให้เกียรติซึ่งกันและกัน
จริง
แล้วเขาคนนั้นเขางงไหมครับ
จริงๆเขางงไหมเออเขาเจอข่าว
ไม่ครับผมไม่ได้คุยเรื่องข่าวไม่ได้คุยเรื่องอะไรเพราะว่าเราถือว่า พื้นที่เนี้ยเดี๋ยวผมจัดการ ดูแลตรงนี้เองอะไรเงี้ยครับ
อืมแสดงว่าถ้าแฟนคลับเจอเราเข้ามาขอถ่ายรูปได้ปกติใช่ไหมครับ
ปกติก็ยังมีคนถ่ายรูปผมอยู่ครับ ยังมีคนขอถ่ายรูปอยู่
อืม ก็คือเดินมาขอถ่ายรูปดีดีๆดีกว่า
ขอดีๆได้
ขอดีๆได้ก็ถ้าวันนั้นรู้สึกว่า อารมณ์ดีมีความสุข อยากจะถ่ายรูปผมก็จับเซลฟีเองเลย
อ๋อ
คือบางที มนุษย์ก็เป็นมนุษย์อะนะครับบางทีเราก็อยากจะมีเวลาที่ได้ไปพักผ่อนส่วนตัวบางทีเราก็อยากมีเวลาที่ได้พบปะกับ อย่างเงี้ยได้เจอพี่ๆอะไรเงี้ยเราก็พร้อมที่จะแบบว่าเต็มที่เพราะว่าเราไม่ใช่คนที่แบบ fake เนาะถ้าเราแบบว่าเหนื่อย เราก็จะบอกว่าเราเหนื่อยนะครับวันนี้แบบว่าเจอกันงานหน้าเราค่อยจอยกันนะอะไรเงี้ย
ให้สถานะเป็นแฟนหรือยังคะ
ผมก็ อะไรนะครับ
ให้สถานะกับแฟนหรือยัง
เราไม่คุยกันเรื่องนี้ดีกว่า ครับผม
แต่ว่า status หัวใจ happy เนาะพี่เวีย
หัวใจ สีชมพูดีครับ
เออ
ครับผม ใช่ ยังไม่ได้ป่วย
ยังแข็งแรงดีนะ
หัวใจดีครับ
มีความสุขนะ
มีความสุข
มีความสุขครับผมมีความสุขดีครับ
อ่ะ
อย่างส่วนตัวพี่เวียร์เครียดไหมคะที่จะต้องตอบคำถามนี้ตลอดอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆไม่เครียดครับแต่ว่าไม่อยากตอบหลายรอบ เพราะเมื่อวานเราพูดไปแล้วอะไรเงี้ยไม่อยากพูดซ้ำไปซ้ำมาอะไรเงี้ยครับ ใช่
เป็นห่วงเขาไหมเหมือนกับว่าคนจะมาบางคนมาเปิดวงเปิดว่าบางนู่นนั่นนี่นั่น
เออถามว่าผมก็ห่วงด้วยครับห่วงตัวเองด้วยครับ คือเราพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับเพราะว่า ด้วยความที่ เราเป็นคนในวงการบันเทิงซึ่งจริงๆแล้ว มันไม่เกี่ยวหรอกว่าเราอยู่ในวงการบันเทิงหรือว่าเราเป็นอาชีพอะไร แต่สิ่งที่เราควรคำนึงถึงก็คือ ก็นั่นแหละฮะเรื่องของ ความเป็นส่วนตัวสิทธิส่วนบุคคลต่างๆแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ถ้าเรา พอจะคิดได้ว่าเราควรจะให้เกียรติกันอะไรเงี้ย
พี่เวียค่ะขออนุญา
ก็ช่วยๆกัน
ตถามว่าพี่เวียถ้าในอนาคตมีการแอบถ่ายอะไรแบบนี้อีกจะฟ้องไหมคะพี่เวีย
ผมไม่เคยฟ้องอยู่แล้วครับ
อืม
ผมไม่เคยว่าใครด้วยผมรู้สึกว่าทุกคนมีสิทธิ
อืม
ของตัวเองอะไรเงี้ยแล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าบางคนอาจจะไม่รู้ไงครับ
อืม
ว่าทำได้แค่ไหนเพราะว่า อืม คนเรามันไม่เหมือนกันเนาะ
อืม
บางคนก็รู้ว่าควรทำหรือไม่ควรทำบางคนก็อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการ ซึ่งผมไม่เคยตัดสินคนอื่นอยู่แล้ว เราก็ได้แต่ว่าต้องมานั่งตอบพวกพี่ว่ามีภาพหลุดออกมา ก็เป็นหน้าที่เราซึ่งเราก็โอเคก็ไม่มีอะไรต้องปิดบัง
อืม
ใช่ครับเพราะว่า เราห้ามคนไม่ได้อะไรเงี้ยแต่เราต้อง แก้ไขมันได้ ใช่ก็มันก็ไม่ได้มีอะไรต้องมาเหนื่อยใจอะไรต้องมา นั่งสคริปต์มาพูดไม่มีก็อยากจะรู้อะไรอยากถามอะไรก็ถามพี่เวียร์ได้ ใช่ แต่ก็ ถามครั้งหนึ่งแล้วเมื่อวาน วันนี้ก็ถามอีก
อ่ะโอเคค่ะ insert ค่ะ
โอเคค่ะ